สบายดีมาพบกับพปะปเจ้าอีกแล้วเนาะ,นะมิสเตอร์เลขสตูดิโอเนาะมื่อนี้ค่ะพเจ้าจะมาแนะนำวิธีการใส่ลำดับเลขใน microsoft word ของเรานี่เนะาะเพราะว่าค่าพเจ้าเคยเห็นหลายๆคนยังมาตีใส่อยู่เนาะมันบ่สามารถดึงได้คือกับอานา อยู่ Microsoft Excel เนาะแต่ว่ามือนี้เนาะค่ะพระเจ้าสิมแนะนำวิธีง่ายๆสะดวกสบายให้บรรดาทานเลรับสมเนาะเป็นปรับใช้ในอาวงห้องล้าห้องการของบรรดาทานเนาะมาไปเบิ่งกันเลยเนาะขั้นตอนท่อิฐเนาะเขาก็มาสร้างตารางแล้วเนาะครับไร insert table เนาะเขาจะอย่างไดจัดห้องเนาะตัวนี้เนาะ จะเอาประมาณสี่ซะเนาะตัวนี้เอาประมาณหกเนาะเขาก็กดโอเคไป,ปตตารางมันจะขึ้นมาเนาะวันนี้เาก็หัวหัวควันตตารางเขาก็เคยสอนไปแล้วเนาะว่นตัวนี้เราจะมาเบ่งวิธีการใส่ลำดับเนาะตัวอย่างว่าตัวนี้อาจจะเป็น ลอดรข้าพเจ้าเขียนเป็นล้อดอเนาะบองเธอตัวนี้ก็จะเป็นวันถะวันที่ไปเสาะว่าแล้วแต่นาเรียกของบรรทานเนาะแต่ว่าข้าพเจ้าจะมาแนะนํานใส่ปกตินี่บางข้าพเจ้าเห็นนีเนาะส่วนหลายยังยังวตัตีตัวเลขใส่อยู่เนาะหนึ่งลงมาสองสามยังสี่อยู่เนาะแต่ข้าพเจ้าเพราะว่า บางที่เอกาสารของผู้ท่านอาจจะเป็นร้อยหรือว่าสองร้อยแถวสองร้อ,อยคอลัมน์นี่เนาะมันก็นเป็นการย่างเนาะข้าพเจ้าทิมันแนะนำเนาะก็คือหนึ่งเท่ากับเมนทาสีลงมาเลยเนาะบรรดาตะตลา,างของบรรดาทานนเนาะแล้วข้าว่ฮมข้าว่ฮมเราจะมาหยุดเลือกอยู่บอนี้เนาะนัมเบอร์อ่านัมเบอร์ลิงนี่เนาะ คลิกใส่เลยเนาะเขาก็มาเลือกเอาเลยเนาะอยู่ในนี้เนาะตัวอย่างตัวนี้มันเป็นจำเม็ดเนาะเขาเห็นอะไรบ้างตัอย่างให้มีจำเม็ดเขาก็มาคลิกใส่นี่เนาะเห็นบหมก็มาลบออกหลังจากนั้นเขามาเลือกตัวนี้เลือกอยู่อันนี้เนาะอักขิมนนี่เนาะเป็นเซนเตอร์เนาะถ้าว่าเล็บเล็บมันจะเป็นทรายเนาะลายกระขวาเนาะตามนี้เนาะก็โอเคไป อ,อันนี้ของเขาแล้วเดเขาก็มันมันจะขึ้นมาให้ห้าโอโต้เลยเนาะแล้วก็เลือกเซนเตอร์ขึ้กันเนาะบอกมันจะงามเลยแบบนี้เวลาหฮาเพิ่มเหวียมมันก็นจะเพิ่มให้เา้าอัตโนมัติเลยเนาะตัวอย่างเนาะครับเจ้าจะอินเสิร์ตเข้ามาเติมให้เบิง่งเนาะเห็นบอกสี่ห้าหกมันจะเบาบางเฮาแต่ว่าเวลาสมมุติเขาอยากได้สองห้องนี่ เป็นห้องเดียวมันก็นเห็นให้เราได้เนาะเขาคิดขวามืดมนันเนาะห็นบอกมันก็นจะบ่ายให้เราตามนี้เลยนเนาะถ้าเพิ่มเติมเนาะคือขาพเจ้าเห็ดม่อกินี้เพิ่มเพิ่มแล้วเนาะเนี่ย้าพเจ้าเพิ่มมาอีกเนาะมันก็นจะเรือนให้เาราซับให้เราเลยเนาะห็นบอกจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยเรื่อยเลย มันกระสะดวกสบายให้บรรดาทานเฮเทื่อเดียวแล้ว,ลวเนาะมันเป็น Excel ซเฮายังได้มาเขียนเนึ่งแล้วเฮาดึงลากลงไปสุดแล้วก็ไปมันจังวางมขนบอกวันนี้ตัวนี้เาฮาเฮเทื่อเดียว,วเวลาเฮาเพิ่มห้องเพิ่มอย่างมันกระสะดวกสบายคือเก่าเนาะเนาะไว้ซํำนีน้เนาะขอขอบใจเนาะผู้ใดมากก็กดติดตามกดหัวใจไว้เนาะกดไลค์ให้ข้าพเจ้านเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเธอหน้า